สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ โอ้ ป้าเปียกกับคุณลุงเพิ่งจะขึ้นมาจากสวนนะคะ ก็ลงไป รดน้ำต้นไม้นะคะ ก็อยู่สวนล่างนะคะป้าเปียกก็อยู่สวนข้างบน เราอยู่ในสวนและเราก็ได้ทราบข่าวได้ยินข่าวด่วนนะคะ ข่าวที่ว่าแผ่นดินไหว ตึกถล่มที่กทมดูป้าเปียกยังอยู่ ในชุดลุยสวนนะคะ โทษทีก็ ข้างนี้ก็ถอดแล้ว ด้านนี้ก็ยังไม่ถอดถุงมือ ก็กะว่าถ้าไม่มีอะไรมากมายก็ติดตามข่าวแล้วเนาะตอนนี้กำลังติดตามข่าวป้าก็ ไม่เป็นอันทำอะไรเหมือนกันนะคะ เป็นห่วงพี่น้องผองเพื่อน พี่น้องเราญาติพี่น้องเราคนรู้จักเราอยู่ที่กทมก็เยอะนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าลูกหลานญาติพี่น้องของเรา มีใครไปทำงานอยู่ณ ตึกที่ถล่มตรงนั้นหรือเปล่านะคะ ตอนนี้คุณลุงกำลังขึ้นไลฟ์สดนะคะ ก็กำลังดู โอ้โห นี่ ภาพก็ค่อนข้างจะ แสงไม่ค่อยไม่เป็นไรนะคะ แสงมันจ้าแล้วก็แสงมันก็มืดด้วย ไม่เป็นไร ป้าเปียกก็ไม่ต้องสว่างมากก็ได้ รู้แต่ว่าตอนนี้ ป้าก็มาภาวนา อธิษฐานนะคะเผื่อพี่น้องนะคะ นอกจากส่งกำลังใจแล้วป้าเปียกก็ภาวนาอธิษฐานเผื่อพี่น้องเรานะคะ ขออย่าให้ใครเป็นอะไรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนบ้านหรือใครก็แล้วแต่ที่มาทำงานอยู่ณตรงนั้นขอให้ทุกคน ก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ เพราะว่าข่าวช่องใหญ่ก็บอกว่ามีคนทำงานอยู่ที่ตรงนั้นตั้ง300กว่า โอ้พี่น้องขอพระองค์ทรงนำพานะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ อันนี้คือความต้องการของเราเราก็อยากจะให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แต่ว่าก็ตื่นเต้นแล้วก็ ป้าก็ คือตอนนี้ทราบข่าวแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกก็ไม่อยากจะทำอะไรเลย น้ำต้นไม้ก็ปล่อยน้ำสายยางใส่ต้นไม้ไปเลยนะคะณเวลานี้ก็ปล่อยสายยางให้สายยางทำงาน ให้น้ำมันไหล ใส่รถสวนรถอะไรไปเลยนะคะสำหรับป้าลุงก็ตอนนี้คุณลุงมาขึ้นไลฟ์นะคะ เพื่อที่จะ แสดงความห่วงใยส่งใจส่งกำลังใจไปถึงพี่น้องผู้ประสบภัย ไม่ว่าจะเป็นในกทมจะหนักสุดนะคะ เท่าที่ฟังข่าวตอนนี้ และบางกระแสก็บอกว่ามีที่เชียงรายด้วย ก็ได้รับผลกระทบด้วย เชียงใหม่ด้วย ก็รู้สึกเหมือนกัน แต่อาจจะไม่รุนแรงนะคะ คงจะไม่รุนแรงเหมือนที่กทมนะคะ ตอนนี้ แต่ที่กทมตอนนี้ความเตรียมพร้อมนะคะเท่าที่เราดูการเตรียมพร้อมของทุกฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆแล้วก็รถพยาบาลคุณหมอพยาบาลอะไรเตรียมพร้อมแบบนี้ก็ทำให้เรานี้รู้สึกว่า ก็ยอมรับนะว่าตื่นเต้นแล้วก็เครียดแล้วก็เป็นกังวลนะคะเป็นกังวลเป็นห่วงเพราะว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆเลยนะคะตอนนี้ป้าเปียกเองก็ลุ้นนะคะได้แต่ภาวนาแล้วก็มาส่งกำลังใจผ่านทางช่องนี้นะคะ YouTube กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะก็ฝากไปถึง ให้กำลังใจไม่ใช่เฉพาะผู้ที่ประสบภัยตรงนั้นแล้วก็ผู้ที่ไปช่วยผู้ประสบภัยด้วยนะคะ เหมือนที่ป้าเปียก ไล่เลียงมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ฝ่ายต่างๆเจ้าหน้าที่ในองค์กรในหน่วยงานในฝ่ายต่างๆในการที่จะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนี้ก็ขอให้ท่านปลอดภัยเช่นเดียวกันนะคะหลายๆครั้ง ที่พี่น้องประสบภัยไม่ว่าจะเป็นภัยน้ำท่วม ไฟไหม้หรืออะไรก็แล้วแต่ เจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ที่มีหน้าที่ในการช่วยเหลือนี้นะคะก็จะเสี่ยงด้วยเหมือนกันนะเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายจากถ้าไฟไหม้ก็ไฟ ยังไม่ดับอะไรแบบเนี้ยเสี่ยงเข้าไป ยิ่งตึกถล่มแบบนี้ก็เสี่ยงว่าถ้าเขาไปช่วยเหลือแล้วมันจะถล่มอีกไหมไอ้ที่พังลงมานะพังหมดหรือยังนะคะ ก็ขอภาวนานะคะส่งกำลังใจเอาใจช่วยนะคะไปถึงเจ้าหน้าที่ผู้ที่จะเข้าไปช่วยเหลือด้วยไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนหน่วยงานไหนอะไรที่จะไปช่วยให้ความปลอดภัยช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัย และที่สำคัญพี่น้องผู้ประสบภัยขอให้ สามารถที่จะหลบไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยได้ขอให้สามารถวิ่งหนีออกมาได้ เท่าที่เราเห็นข่าวนะคะภาพข่าวแรกๆนะคะก็มีคนวิ่ง ออกมาตามที่ถนนหนทางหวังว่าเขาจะวิ่งออกมาจากตึกนั้นหวังว่าหลายๆคนจะวิ่งออกมาได้นะคะจะหลุดรอดพ้นออกมาได้ แต่ว่าตึกก็หลายชั้นเนาะป้าเปียกก็ยังไม่รู้รายละเอียดนะคะว่าตึกมันกี่ชั้นกันแน่นะคะแต่เท่าที่เราดูภาพข่าวนั้นคือตึกมันสูงแหละหลายชั้นแหละนะคะที่ พังถล่มลงมาจากกล้องจากภาพกล้องที่คนที่เขาถ่ายได้ทันนะคะแล้วก็เผยแพร่ออกมาให้เราได้ดูกัน ได้ เห็นข่าวคราวกันนั้น มันน่ากลัวนะน่ากลัวคือมันไม่รู้ตัวนะคะเมื่อไม่รู้ตัวก็ คงได้แต่ตะโกนนะบอกให้พี่น้องผองเพื่อนบอกให้ กันและกันนะคะให้หลบให้ออกมาให้วิ่งอะไรซึ่งเขาบอกว่านะ ถ้าสมมุติว่าแผ่นดินไหวนี้เขาไม่ให้ใช้ลิฟต์นะคะพี่น้องนะคะใช้ลิฟต์ไม่ได้นะคะเพราะว่าลิฟต์คงจะเสียหายนะคะเสียหายแน่ๆนะคะแล้วก็ลิฟต์คงจะไม่ทำงานเราจะติดอยู่ในลิฟต์นะคะยิ่งจะอันตรายออกมาไม่ได้เลย เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเกิดแผ่นดินไหวเราหยุดตึกสูงแค่ไหนก็ตามให้ลงทางบันไดเท่านั้นนะคะ ทางบันไดเท่านั้นที่เราจะลงมาได้นะคะก็วิ่งวิ่งวิ่ง มีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขาไปประชุมอยู่ที่กทมแล้วก็ อยู่ตึกตั้ง ชั้นที่33เลยนะคะเขาบอกว่าเขากำลังจะกดลิฟต์นะคะก็มีเสียงตะโกนเสียงผู้คนบอกว่า แผ่นดินไหวหมอบหมอบหมอบบ้างวิ่งวิ่งวิ่งบ้างออกไปกลางแจ้งลงบันไดเท่านั้นห้ามใช้ลิฟต์อะไรแบบนี้ เขาก็มีการตะโกนบอกกันแล้วคุณหมอท่านนั้นก็ปลอดภัยนะคะสามารถลงมาจากชั้นที่33แบบวิ่งสุดชีวิตลงมาว่างั้นเถอะแล้วก็ออกมาที่กลางแจ้งปลอดภัยได้นะคะ หวังว่านะคะป้าเปียกก็หวังว่าทุกคนนะคะที่ประสบภัยตรงนั้นที่อยู่ในตึกนั้นนะคะหวังว่า หลายๆคนคือคุณหมอที่ว่าท่านนี้นะท่านไม่ได้อยู่ตึกไม่ได้อยู่ในตึกที่มันถล่มนะตึกที่ถล่มนั้น ข่าวว่าเป็นตึกที่ก่อสร้างนะคะสร้างใหม่นะคะยังไม่เสร็จก็คงจะยังไม่เปิดทำการหรือจะเปิดทำการแล้วบางส่วนอะไรยังไงป้าเปียกก็ยังไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะตอนนี้ข่าวคราวยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะแต่รู้แต่ว่าเป็นตึกที่สร้างใหม่ยังไม่เสร็จก็น่าจะยังไม่มีคนทำงานเนาะ ยังไม่มีคนเปิดทำการว่างั้นเหอะเพียงแต่ว่า มีก็คงจะมีคนที่ทำงานก่อสร้างนะคะที่อยู่ในนั้นคงยังไม่เปิดใช้ว่างั้นเถอะ นะคะแต่คุณหมอท่านนั้นเขาได้รับผลกระทบจากตึกอาคารสูง มันสั่นสะเทือนนะคะแต่เขาไม่ได้อยู่ตึกตรงที่ถล่มนะเขาก็วิ่งลงมาจากชั้น33แล้วก็ออกไปกลางแจ้งได้ปลอดภัยนะคะ ก็นะ คนที่อยู่ตึกสูงตึกอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่ตึกที่มันถล่มนั้นก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะคะก็แค่มันสะเทือนนะคะมันสะเทือนมันได้รับผลกระทบแล้วเขาก็คงจะวิ่งลงมาก็คงจะออกจากอาคารแล้วคงจะปลอดภัยเพราะว่ามันไม่ได้ถล่มใช่ไหมคะแต่ ตึกตัวที่มันถล่มเนี่ยสิน่ากังวลน่าเป็นห่วงมากๆเดี๋ยวอีกไม่นานข่าวทางช่องใหญ่นะคะช่องทีวี หรือช่องทางภาครัฐป้าเปียกก็จำไม่ได้นะที่ท่านนายกบอกว่าให้ติดตามข่าวคราวผ่านช่องทางนั้นได้ตลอด 24 ชั่วโมงในการที่ จะอยากทราบข่าวคราวความเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะคะก็หวังว่านะคะหวังว่า เราจะได้ทราบข่าวคราว โดยไวแล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีด้วยที่ว่าทุกคนปลอดภัยหรือถ้ามีการสูญเสียเท่าที่ฟังคุณลุงฟังข่าวบอกว่ามีบ้างแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่เยอะนะคะก็หวังว่าจะไม่มี ที่เยอะมากกว่านี้นะคะ เราก็ได้แต่ภาวนา เพราะว่ามันเหตุสุดวิสัยมันมาแบบไม่รู้ตัวอยู่ก็พังคลืนลงมาเท่าที่เราเห็นภาพจากข่าวนั้นเราก็ได้แต่ใจหายแล้วก็ได้แต่ภาวนา เอาใจช่วยขอให้ทุกคนปลอดภัยทั้งผู้ที่ได้รับประสบภัยและผู้ที่ไปช่วยเหลือนะคะสำหรับคลิปนี้กระท่อมชมจันทร์ channel ก็ฝากส่งกำลังใจไว้ เดี๋ยวจะติดตามข่าวคราวอีกต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ